สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 นะครับโอ้โหเผลอแป๊บเดียวอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์นะครับเราจะได้ฉลองปีใหม่กันอีกแล้วนะฮะขณะที่ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับก็เหมือนเช่นเคยแหละในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็โปรแกรมก็จะชุกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะมี คิวเตะในช่วงBoxing Day มาด้วยนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีต่อเนื่องปีใหม่เนี่ยก็มานะครับเตะต่อเนื่องนะครับสำหรับฟุตบอลอังกฤษทีนี้เนี่ย ในวันนี้คืนนี้ก็จะมีเตะกันตั้ง8คู่นะครับแล้วก็มีเกมสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเตะก่อนอ่ะช่วงหัวค่ำเนี่ยเชลซีก่อนเชลซีไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็ช่วง4ทุ่มเนี่ยคู่เอกก็จะเป็นเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถ้าชนะได้ แมนซิตี้จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับก่อนที่อาร์เซนอลเขาจะลงเตะตอนตี 3นะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนเอเวอร์ตันขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจอเวสต์แฮมเล่นในบ้านนะครับแล้วก็มีช่วงเที่ยงคืนครึ่งลิเวอร์พูลนะครับจะลงสนามไปเยือนสเปอร์สนะเพราะนั้นวันนี้เนี่ย8คู่ก็เรียกว่า4ช่วงเวลาน่าดูทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าประเด็นที่จะคุยกันวันนี้ก็ เป็นช่วงที่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงนะครับอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมานะ คือมันมีกระแสเรื่องว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ในการหาตัวแทนของ pepguardiola จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันถามว่าน่าแปลกไหม มันมองได้2แบบนะครับ ถ้ามองในแง่ของผลงานของเป๊ป ความเป็นตัวตนของเขา ความเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสโมสรเนี่ย มันก็น่าแปลกว่าเราได้เห็นข่าวนี้ว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่สโมสรมองหาตัวแทนเป๊ปจริงๆเหรอ แต่ว่ามองในอีกมุมนึงเนี่ย pepguardiola เนี่ยเข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปี 2016 นะครับ ฤดูกาลแรกคือ 2016-17 ซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ย นี่เข้าสู่ฤดูกาลที่ 10 ของเขาแล้วการที่คุณอยู่กับทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยถึง 10 ปี ในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เห็นกันแทบจะเรียกว่าไม่ได้เห็นกันแล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ในยุคปัจจุบันที่ ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันดูรีบร้อนไปหมด การที่จะเห็นใครสักคนคุมทีมในระดับ10กว่าปีขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรที่มีความกดดันสูงอยู่ในจุดสูงสุดแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเนี่ย ทุกเกมทุกฤดูกาลเนี่ยมันเรียกว่ามันมีเดิมพันสำคัญความกดดันมหาศาลเพราะฉะนั้น มองในมุมเนี้ย มันก็อาจจะไม่แปลกก็ได้แต่ทีนี้ ถ้าเรา ว่ากันถึงทิศทางของสโมสรที่กำลังเป็นไปเนี่ยผมมองว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาก็วางรากฐานไว้ดีนะครับ นักเตะก็เปลี่ยน generation กันมา ปรับเปลี่ยนแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยโอเคฤดูกาลที่แล้วอาจจะไม่ค่อยดี ไม่ได้แชมป์รายการอะไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่น่าผิดหวังของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เราก็ได้เห็นว่าเป๊ปก็มีการปรับเปลี่ยนในช่วงซัมเมอร์หรือว่าย้อนกลับไปในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยมกราคม เขาก็มีการเตรียมไว้แล้วสำหรับ ทีมยุคใหม่ของเขาเราจะเห็นการเข้ามาของ นักเตะหลายๆคนนะอย่าง โอมามามูชเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมกราคมถูกไหมฮะหรือว่าอย่างอับดุลโกดีคูซานอฟเนี่ยก็มาคือเป็นนักเตะที่มาสำหรับอนาคตนะนิโก้กอนซาเลสก็มาเดือนมกราคมวิกเตอร์เฮชครับกองหลังบราซิลก็มาเดือนมกราคม นะครับหรือว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยที่เข้ามารายานเอนูรี รายานแชกีทิจานี่ไลเดอร์สจารุจิตดอนนารุมมาเจมส์แซฟฟอร์ดพวกเนี้ย ก็คือเป็นการเสริมสำหรับอนาคตทั้งนั้นยังไม่รวมนักเตะที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ อย่างนิโก้เอเรลี่ที่ตอนนี้ก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้แล้วในตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วก็นักเตะคนอื่นๆอีกหลายคนที่ มีโอกาส ลงเล่นในทีมไปแล้วอย่างออสการ์บ๊อบหรืออะไรก็เป็นอนาคตทั้งนั้น นะครับหรือว่ายอชโกกวาดิโอคือ มันก็มองเห็นอนาคตมองเห็นว่าทีมใน generation ต่อไป หลังจากที่นักเตะ ตัวหลักๆเดิมๆก็เริ่มทยอยออกจากทีมเบร์นาโดซิลวานี่ก็อาจจะเป็นช่วงฤดูกาลท้ายๆแล้วแต่ว่าทีมก็เดี๋ยวก็จะเดินหน้าต่อมีไลเดอร์สมีฟิลโฟเดนมีอะไรพวกนี้เพราะนั้น เราก็จะมองเห็นว่าเป๊ปเองก็วางทีมของเขาไว้สำหรับอนาคตแล้วเหมือนกันทีนี้เนี่ยกระแสตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะมีประเด็นบางประเด็นที่ มันโผล่เข้ามา คือ ตอนนี้ ถึงเวลานี้นะครับก็ต้องบอกว่า โอกาสที่เป๊ป จะออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับผมนะผมว่ามันก็ยังมีน้อยมากๆคือสัญญาของเขากับสโมสรเนี่ย ยังเหลืออีก1ฤดูกาลนะครับใน ฤดูกาล 2026-27 ถึงตรงนั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันทีนี้ ตอนเนี้ย ผมพูดถึงเรื่องกระแสก่อนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยโอเคมันมีกระแสเรื่องแมนซิตี้หาตัวแทนของเป๊ป แล้วก็เชื่อว่ามีการมองไว้อย่างน้อยเนี่ย2คน เพียงแต่ว่ายังไม่มีการยืนยันหรือว่ายังไม่มีการ mention ชื่ออ้างชื่อถึงว่า คนคนนั้นเป็นใครมันมีแค่โผล่ขึ้นมาอย่างเอนโซมาเลสกานะครับแต่ว่าตรงนี้แยกส่วนกันนะ เอนโซมาเลสกาเนี่ยตัวของมาเลสกาเองยืนยันเลยว่าข่าวลือ 100% <laughs> นะฮะ แล้วก็ทาง BBC Sports เนี่ย เขาก็บอกว่ากระแสตรงนี้มันส่งผลด้วยว่าการเจรจา ดึงนักเตะใหม่เข้ามาเนี่ย เอเย่นของนักเตะใหม่คนนั้นหรือว่านักเตะใหม่คนนั้นเนี่ยเขาก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้ด้วยว่าเฮ้ยเป๊ปจะอยู่หรือไม่อยู่ถ้าเกิดมาเล่นให้แมนซิตี้โดยไม่ใช่ การคุมทีมของเป๊ปเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมาเพราะว่ามาอยู่ในมือของเป๊ปเนี่ยมันได้พัฒนาตัวเองในความเชื่อของนักฟุตบอลนะครับ ซึ่งความเชื่อตรงนี้มันก็เกิดขึ้นจากผลงานของเป๊ปตลอดไม่ใช่แค่10ปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกมันชัดเจนนะครับ ทีเนี้ย เป๊ปจะอยู่หรือเปล่า ก็จะมีผลต่อการตัดสินใจของนักฟุตบอลอันนี้ก็แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็คงต้องตามดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงคือตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีผู้อำนวยการกีฬา อูโก เวียนาเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อช่วงต้นปี ข่าวก็บอกว่าทางเวียนาเนี่ยก็กำลังเผื่อไว้ด้วยนะครับมองหาตัวแทนเผื่อเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเชื้อก็คือผลงานฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่ก็ต้องบอกว่าล้มเหลวนะครับตรงนั้นเนี่ย ถามว่ามันทำให้เครดิตของเป๊ปเนี่ย ถูกลดทอนไปไหม มันก็ถูกลดทอนไปนะเพราะว่าที่ผ่านมาเป๊ปไม่เคยไม่มีแชมป์ยกเว้นซีซั่นแรก 2016-17 เนี่ยโอเคเข้ามาก็มาสร้างทีมปรับทีมทีนี้พอซีซั่นต่อมาเนี่ย ยิงยาวเลยทุกปีมีแชมป์หมดนะครับรวมไปถึงฤดูกาล 2022-23 ที่เขาพาแมนซิตี้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเป็นทริปเปิลแชมป์ด้วยเพราะนั้น ถ้าจะพูดถึงบทสรุปณตอนนี้มันยังไม่รู้อนาคตต้องรอจบฤดูกาลซึ่งเป๊ปเองก็พูดว่ามันต้องอยู่ที่ผลการแข่งขันด้วย นะฮะ ทีนี้ในกระแสมาเลสกามายังไงเนี่ยคือมาเลสกาเขาเป็นมือขวาของเป๊ปมาก่อนนะครับในยุคทริปเปิลแชมป์ 2022-23 นั่นแหละแล้วก็ไปเติบโตนะครับ ปัจจุบันก็คุมทีมเชลซีโอเคแหละ ผลงานดีบ้างไม่ดีบ้างแฟนบอลรักบ้างไม่รักบ้างนะครับบางเกมบางจังหวะ ก็มีความอินดี้อยู่นะครับแต่ผมยังเชื่อว่ากุนซือทุกคนเนี่ยเขามีแผนงานของเขา เขาไม่ได้มองเกมนั้นด้วยเกมนั้นเขาอาจจะมองเกมนั้นด้วยอนาคตอ่ะ คือผมเชื่อว่าแต่ละคนเขามีเป้าหมาย ในอนาคตอ่ะในปีหน้าเนี่ยเขาอยากจะพาทีมไปให้ถึงจุดไหนซึ่งระหว่างทางมันต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่โอเคแฟนบอลก็อาจจะแบบโฟกัสกับผลการแข่งขันณเกมนั้นๆนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับทีเนี้ยมันก็เลยมีกระแสตรงนี้โผล่ขึ้นมาซึ่งมันประกอบกับตัวมาเลสกาเองเนี่ย ก็ไม่เชิงเป็นที่รักแบบที่สุด เพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลอยู่ถูกไหมแล้วก็ล่าสุดก็เหมือนมีข่าวไม่ค่อย ลงรอยกับบอร์ดบริหารของสโมสรนะครับทางเจ้าของทีมแล้วก็ผู้อำนวยการกีฬาร่วมเชลซีเขามีผู้อำนวยการกีฬาร่วม2คนนะครับ ก็ ทางเบดัตเอ็กบารีซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรแล้วก็พอลวินสแตนลีย์กับลอเรนซ์จวตสองคนนี้เขาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคู่ก็บอกว่าไม่ค่อยลงรอยกัน นักข่าวสายเชลซีของ BBC เนี่ย นิซ่าคินเซล่าเนี่ยเขาบอกว่า รอยร้าวตรงนี้มันลึกอยู่นะครับแล้วก็ถึงตรงนี้ยังไม่มีการพูดคุยเพื่อเคลียร์ปัญหาไม่มีการพูดขอโทษอะไรกันบรรยากาศในห้องแถลงข่าวแต่ละครั้งเนี่ยดูอึมครึม <laughs> ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่สัญญาของมาเลสกาเชลซีมันยังอีกหลายปีนะมีสัญญาถึงปี 2029 อ่ะนะครับ แล้วก็ยังมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกเพราะนั้นเชลซีเองตอนที่เซ็นกับมาเลสกาเนี่ยเขาก็มองมาเลสกาเป็นกุนซือสำหรับอนาคต แต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่เราหลายๆคนทราบกันว่าวงการฟุตบอลเนี่ยมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ตามกระแสตามสถานการณ์ตามผลการแข่งขันต่างๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยโอเคเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเริ่มต้นกระบวนการสรรหาแคนดิเดตที่จะมาแทนเป๊ปแล้วเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่อง แล้วแต่ของแต่ละคนแต่ว่าถ้ามองในมุมของมืออาชีพเนี่ยมองหาไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า จบฤดูกาลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแม้ว่าเป๊ปจะเหลือสัญญาอีก1ฤดูกาลบางทีถ้าเป๊ปมองว่า พอแล้วเบื่อแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ตัวของเป๊ปเองนะครับล่าสุดเขาก็แถลงเหมือนว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอันนี้เขาก็พูดชัดเจนนะครับ <coughs> เขาอาจจะเคยบอกว่าแมนซิตี้เองก็ต้อง prepare หรือว่าเตรียมตัว สำหรับการที่จะต้องในวันหนึ่งต้องไม่มีเขาเนี่ยนะครับต้องไปมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ สิ่งที่เขาพูดมันก็คือสัจธรรมว่าเขาไม่สามารถอยู่กับทีม ไปตลอดชีวิตได้หรอกนะครับแล้วเขาก็ยังยืนยันว่ามัน far from finish นะคือมันยังไกลเกินกว่าจะถึงวันนั้นนะครับอันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยคือชัดเจนมากเลย เขาก็บอกว่า <coughs> ผมยังมีความสุขดีผมยังอยากอยู่ที่นี่ คือสุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องให้ผลการแข่งขันน่ะเป็นตัวตัดสินแหละนะครับ ให้ผมบอกยังไงล่ะนะครับมันก็ต้องเป็นแบบนั้น เมื่อฉากจบมาถึงถ้ามันถึงวันที่ต้องแยกทางสโมสรก็ต้องเลือกคนที่เข้ามาทำงานต่อจากผมอยู่แล้วแล้วก็ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวลือมาตลอดในเรื่องนี้แต่ว่า ถ้าให้ผมพูดณที่เนี้ย ผมก็ยังอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไป ก็ยังไงก็รอดูตอนจบฤดูกาลก็แล้วกันคือเขาก็พูดแบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีเพราะว่ามันการตัดสินใจบางทีไม่ได้เป็นที่ตัวเขาไง คือเขาก็พูดในฐานะคนที่ผ่านประสบการณ์มาช่วงเวลาตกต่ำมันมี สิ่งที่เขาบอกว่าดูตอนจบฤดูกาลมันก็ชัดเจนเกิดจบฤดูกาลทีมล้มเหลวไม่ได้แชมป์อะไรเนี่ยแม้ว่าเขาจะอยากอยู่แต่ถ้าสโมสรมองว่าถึงเวลาเปลี่ยนเขาจะไปทำอะไรได้ถูกไหมเขาก็รับค่าชดเชยไปก็ เขาถึงบอกว่า ถ้าถามเขาเขาอยากอยู่แล้วก็ทีมเขาเนี่ยตอนนี้มันสร้างขึ้นมาเขามองเห็น โอ้โหเรียกว่าพื้นที่ในการที่จะไปพัฒนาของทีมชุดนี้อีกเยอะเลยเขายังสนุกกับทีมอยู่ แต่อำนาจมันไม่ได้อยู่ที่เขาแบบ คนเดียวนะฮะ ก็เขายังพูดต่อเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นนะ <coughs> เขาบอกว่าเขาตื่นเต้น เพราะว่ากับทีมชุดนี้มันยังพัฒนาไปได้อีกไกลเลยนะเขายังมองเห็นพื้นที่ตรงนั้นน่ะว่างอยู่เลยอ่ะทีมจะเติมไปถึงตรงนั้นได้แน่แล้วพวกเขาในทีมชุดนี้จะดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ได้อีก ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ว่าตัวผมเองก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็ยังอยู่กับทีม ฤดูกาลนี้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็ผมก็ยังอยู่ที่นี่เพื่อทำงานของผมต่อไป นะครับแล้วเขาก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผมนะคือความรู้สึกของผมเวลานี้มันยังดีเยี่ยมแบบสุดๆอยู่ มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากทำงานที่นี่ต่อไป แต่ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้หรอกมันไม่แน่ นะครับแต่ณเวลานี้คือไม่นะครับผมยังอยากทำงานกับทีมชุดนี้ไปจนถึงที่สุด คือเป๊ปพูดอย่างนี้ผมก็คิดว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะสบายใจนะเพราะว่า จะดีจะแย่เนี่ยเป๊ปก็ทำให้เห็นว่า เขาเป็นยอดกุนซือจริงๆนะครับ แล้วก็อยู่ในมือเป๊ปเนี่ยมันก็รู้สึกอุ่นใจเขาคุมทุกอย่างได้หมด นะ ก็ถ้าดูจากผลงานของกวาร์ดิโอล่านะครับมาย้อนดูซะหน่อยเขาเข้ามาคุมทีมเนี่ยผ่านมาแล้ว9ฤดูกาลฤดูกาลนี้คือเข้าสู่ฤดูกาลที่10นะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก6สมัย9ซีซั่นได้6สมัย2018 2019 2021 22 23 24สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรก ที่ได้แชมป์ลีกสูงสุด4ปีติดนะครับ ได้ FA คัพเข้าชิง4ครั้งแชมป์2รองแชมป์2นะครับแชมป์2019แชมป์2023รองแชมป์2024กับ2025เท่ากับว่า FA คัพเข้าชิงมา3ฤดูกาลติดต่อกัน2023 24 25นะครับ คาราบาวครับได้แชมป์อีก4ครั้งชิง4หน 100% ครับได้แชมป์2018 2019 2020 2021 4ปีซ้อนนะครับ Community Shield เนี่ยก็คงไม่ต้องไม่นับนะได้3ครั้ง Champions League เข้าชิง2ครั้งแล้วก็พาไปสู่จุดสุดยอดได้สำเร็จในปี 2023 นะครับเป็นแชมป์ หลังจากที่ปี 2021 เนี่ยเข้าชิงแต่ได้รองแชมป์นะครับแพ้เชลซี ได้แชมป์ UEFA Super Cup 1 สมัยปี 2023 ก็คือครั้งที่เป็นแชมป์ยุโรปนั่นแหละแล้วก็ได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับ FIFA Club World Cup อีก1สมัย ก็คือปีนั่นแหละ 2023 2023 เนี่ยกวาด แชมป์5รายการเลยนะครับ เพราะนั้นทิศทางตอนนี้ยังเป็นบวก เป๊ปก็บอกว่าสถานการณ์ของเราในเวลาเนี้ยแชมเปี้ยนส์ลีกเราอยู่ที่ 4 เหลืออีก 2 เกมโอกาสเข้ารอบก็สูง พรีเมียร์ลีกเราก็อยู่ตรงเนี้ยเท่าที่เห็นก็คือรองจ่าฝูง แล้วก็มีโอกาสที่จะแซงขึ้นนำจ่าฝูงด้วย คาราบาวครับเราก็เข้ารอบรองนะครับผลงานเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีให้ผมอยากจะตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆเช้า ผมมองเห็นสิ่งที่ดีขึ้นเราแข็งแกร่งขึ้นสร้างโอกาสในแต่ละเกมได้มากขึ้นเสียประตูน้อยลง แล้วก็ชนะชนะชนะนั่นคืองานที่เราต้องทำแล้วก็เราก็ทำได้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าผมไม่สามารถมองเห็นภาพว่าเราจะดีไปกว่านี้ได้อีกแล้วเนี่ยผมก็กลับบ้านแล้วผมก็ไม่อยู่แล้วล่ะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ตอนนี้คือผมมองเห็นความตื่นเต้นตรงนั้นความรู้สึกของผมก็เลยยังเต็มเปี่ยม ทีนี้ข่าวก็ยังถามจี้อีกนะถามจี้ว่าคุณจะอยู่ในกับทีมซีซั่นหน้าหรือเปล่า <laughs> เป๊ปก็บอกว่า ผมก็ตอบไปแล้วนะผมยังอยู่ที่นี่นะแต่อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเราไม่รู้หรอกฟุตบอลมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด คือยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้ผมพูดแค่นี้พวกคุณคงพอจะเข้าใจนะ ผมคงไม่ได้อยู่ที่นี่ไปตลอดกาลหรอกแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ผมเคยพูดไว้แล้วเหมือนกันคือเขาผมว่าเขาคงรำคาญเล็กๆนั่นแหละนะครับอ่ะเพราะนั้นตอนนี้ณนาทีนี้เนี่ยนะครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกหรือว่าตกใจไปกับข่าวเรื่องที่ว่ามาเรสกาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตหรือว่าสโมสรกำลังมองหากุนซือคนใหม่เตรียมความพร้อมอะไรแบบนี้ นะครับก็อย่าเพิ่งแบบ ตื่นตระหนกจนเกินไปนะ ส่วนมาเลสกาเนี่ยนักข่าวก็ไปถามเหมือนกันเพราะว่ามันมีชื่อของเขาว่าเฮ้ยอยู่ในสายตาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยความที่เคยทำงานกับเป๊ป เขาก็บอกว่าผมไม่สนใจเลย ไอ้สัปดาห์ที่แล้วผมอยู่ที่อิตาลีเนี่ย ก็มีข่าวแบบนี้กับยูเวนตุสคือก็ผมไปโยงกับยูเวนตุสเพราะนั้นผมรู้ว่าข่าวพวกนี้มันข่าวลือ 100% เลยไม่ต้องมาพูดถึงกันในตอนนี้เลยนะครับ แล้วโฟกัสของผมตอนนี้ชัดเจนก็คือผมมีสัญญากับเชลซีจนถึงปี 2029 เพราะนั้นความมุ่งมั่นของผมเนี่ยมันยังอยู่กับสโมสรเชลซีแล้วก็ภูมิใจกับงานนี้ได้ทำงานที่นี่แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าเรื่องที่คุณได้ยินมาเนี่ยมันข่าวลือนะครับ ต้องแยกแยะกันหน่อยนะโอ้โห คือนักข่าวก็ถามไปตามหน้าที่อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ มีประเด็นอะไรที่โผล่ขึ้นมาก็ถามเพื่อความชัดเจนแต่ว่าบางทีก็ <coughs> นักข่าวจะอยากรู้มากไปหน่อยถามจี้ถามแล้วตอบแล้วก็ต้องมาถามอีกต้องตอบอีกอะไรเงี้ย อ่ะเพราะนั้นเรื่องนี้นะครับณเวลานี้นะเป๊ปก็ยัง พอใจกับทิศทางของสโมสรแล้วก็ยังมีความสุขกับการทำงานคือเอาจริงๆเป๊ปก็อยู่กับแมนซิตี้เนี่ย ยาวที่สุดแล้วล่ะใช่ไหมเขาอยู่กับ บาร์เซโลนาอยู่กับบาเยิร์นมันแค่ที่ละ3ปีแค่นั้นเองแต่ว่าที่เนี่ยมันตอบสนองตอบโจทย์ให้กับเขาทุกอย่างนะครับ มีความพร้อมรอบด้านนะแล้วเขาก็ผมว่าเขาก็ยังดูสนุกกับ การทำงานยังคงมีความท้าทายนะครับช่วงที่แข่งกับ เจอร์เก้นคล็อปก็ท้าทายสุดๆหลายปีเลย ตอนนี้คล็อปไม่อยู่ลิเวอร์พูลอาจจะมีอาร์เนอร์ชาร์ลอตเข้ามาแต่ว่าการขึ้นมาของอาร์เซนอล การ เรียกว่า ประกาศตัวของมิเกลอาร์เตต้าว่าแบบเอ้ยเขาพร้อมนะที่จะแบบพาอาร์เซนอลเป็นแชมป์ได้เนี่ย มันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเหมือนกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็รอดูในมุมของผมในความรู้สึกของผมเนี่ยผมก็ให้เครดิตแล้วก็ชื่นชมกวาร์ดิโอล่ามากแล้วก็ ยังมีความรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนของเป็นสิ่งคู่กันนะเราก็นึกภาพแมนซิตี้ในวันที่ไม่มีเป๊ปไม่ออกเหมือนกัน นะครับแล้วก็ ถามว่าเสี่ยงขนาดไหนผมว่ามันก็มีความเสี่ยงนะถ้าไม่มีเป๊ปเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันว่ากุนซือคนใหม่เนี่ยจะทำได้ดีเหมือนเป๊ปไหมนะครับอ่ะโอเคก็ตรงนี้เป็นเรื่องของกวาร์ดิโอล่านะครับกับ ทิศทางล่าสุดที่เห็นข่าวแล้วก็หยิบมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับถือว่าเป็นการปูพื้นเป็นน้ำจิ้มแล้วกันก่อนที่จะไปลุ้นฟุตบอลคืนนี้นะครับโอเควันนี้ก็เจอกันเท่านี้มีคอมเมนต์อะไรมีความคิดเห็นยังไงก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ